สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มายกสะดุ้งอยู่หนองแสง แต่ว่ามาค่ำเด้พี่น้อง ทีมงานหัวกะเลิกงาน ตอนนี้ก็สิว่าแม่น5 โมงกว่า6 โมงแล้วบ่พี่น้อง อันอุปกรณ์ก็ด่างเส้น3เนาะพี่น้องเนาะกับ7 ศอก ก็เอาด่างน้อยมาแบบว่าแบบหนองแสงมันมีแต่ปลาน้อยเรียนน่ะนะ โอเคไปเบิ่งเลยเนาะพี่น้องบ่อาจสิบ่โดนนะครับพี่น้อง เป็นรุ่นน้ำกันแต่บ่รู้ว่าสิโดนบ่โดนแต่ว่าอย่ามันค่ำแหมอาจสิถ่ายแบบว่าให้พี่น้องเบิ่งจะข้าวเนาะพี่น้องเนาะอย่าว่ากันเด้อครับโดนบ่โดนก็ได้ ไปลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง ทีมงานยกถ่าละพี่น้อง ทีมงานว่าพ่อได้อยู่เด้พะนะ โอ้นั่น
อุ้ยนั่น
ได้บ่ท่านบ่ อุ้ยพี่น้องเขาอยู่อุ้ย สั้นออกให้เขาเจ้าเห็นหมดเลยเอ้าอุ้ยพี่น้องนั่นเด้ได้อยู่ปลาอีหยังส่วนหลายพี่น้องโอ้ยพี่น้องปลาซอยดอกดูฮู้จักบ่ ซอยดอกดู กับอีหยังก็อีกชื่อหนึ่ง
กลมเกลี้ยงกลมเกลี้ยง
ปลากลมเกลี้ยงผู้ตุ่มเพิ่นพาเอิ้น ซอยดอกดูกลมเกลี้ยง อุ้ยเขาดีอยู่ตะละเอาพี่น้องเอาถ่ายเท่าที่ถ่ายได้เนาะพี่น้องเนาะอย่าว่ากันเด้อครับคันค่ำไรก็ได้ พากันมาค่ำหลายเนาะพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อแต่ว่ามวนอยู่เด้ผมเบิ่งได้อยู่เด้ ก่อนถ่ายนี่ก็เบิ่งทีมงานยกก็ได้อยู่ อันนี้ปลาบ้อนเอาแม่ นั่นอุ้ยนั่น
อุ้ยพอแล้ว
พี่น้องปลาโดดเอ้า อุ้ย คือหมานแท้อุ้ย ปลาโดดออกข้างนอก <laughs> ซีดบ่แม่นปลาโดดเด้อพี่น้องซีดออกข้างนอกเอ้ยอุ้ยบ่แม่นปลากลมเกลี้ยงเด้อนี่
ปลาขาวหน้า
ปลาขาวหน้าพี่น้องเอ้ยโอเคมัน
เห็นมันเหยียบแล้ว
ได้บ่ระวังรวยลงหันเด้อ โอเค เป็นตะรวยบ่ <laughs> ยืนอยู่เทิงอีหยังคอนเหรอ
หักไม่
เอาคือเลือกได้หม่องดีแท้ พี่น้องพยาบาลประกาศหยังบุนี่ <laughs> ได้ยินมาฮอดพี่เลย
เขาเจ้าเปิดเพลงมาหันใดบ่ล่ะ
บ่รู้บ่เข้าดอกมั้ง บ่ค่อยได้ยิน
ก็สิ
บ่เด้บ่ทันได้เอาเข้าบ่แม่นบ่เข้าไปฮึถ่ายไปฮึ จัก
ต้องไปตัดออกเอา
บ่เอาลงโลดคันนั้นให้เขาเจ้าว่าตัดก็ตัด
อุ๊ย
โดดเอาอีกแล้วบ่อุ้ย พี่น้องปลาคือเขาดีแท้อุ้ยพี่น้อง ซีดออก มีแต่สอยดอกดูทั้งนั้นเลย สองตัวแม่นบ่ อุ้ย
ปลาปกตัวนึง
ปลาโปกนำเอาลงไปก่อน ยับอยู่บ่แนวใส่นี่
อืม
แต่ไปทางคุณเนาะเอานี่
ก็สิมีเวียงกัน
เดี่ยงก็ได้อยู่ดอกคันบ่เอาปลากระแยง พู้นปลาแล่นอุ้ยปลาแล่นยามค่ำบ่ อุ้ยมื้ออื่นมาอีกก็น่ายามค่ำพี่น้อง โอ้พยาบาลเลาประกาศหมายเรียกอันนี้พี่น้องเกณฑ์ทหาร ปลาคับของอุ้ยนั่น ได้ตัวหนึ่ง ปลาขาวนาบ่
มันบ่แกบมันบ่แกบ เดี๋ยววางไหม
คันมันบ่แกมบ่ค่อยได้
เอาตายเลย แฮ่งบ่แกบกว่าเก่า
โอ้สุจริตแล้ว เฮ้ยได้ตัวหนึ่งอยู่
อันนี้ได้สวยว่ะ
เอาเข้าสู่บาทเลยเว้ย
ขนาดบ่แกบ
แต่ว่ามันค่ำพี่น้องโอ้ย
มันละบ่แกบเนาะ
พี่น้องค่ำก็อย่าว่ากันเด้อเข้าสู่บาทเอาโลดเว้ย
คำเร็วอีหลี
แกบบ่นั่นเอียงเบี่ยงมึงกันน่ะ
บ่เบี่ยง สั่งมัน
อุ้ยคือค่ำเร็วแถวค่ำลงค่ำลง
อืม
เอาค่ำแบบวูบวาบเลยเดะเดี๋ยวนี้ <laughs> ว่าหันยังอันนั้นอยู่เลย
เอาว่าหันยังพอเห็นอยู่
มันวืบวาบไปเลยแหมอุ้ยเป็นตาปลาเข้าดีแท้ เข้าบ่นั่นเด้
<laughs>
พี่น้องได้อยู่ตัวหนึ่ง ปลาขาวนา
เอาไปทอดกินพี่น้อง
เอาอีกแล้วตำบักหุ่งยังบ่
เออแต่
เอามาทางที่มันก็เดี่ยงแหล้วเนาะคือบ่ไปทางพู้น
เดี่ยงอีหลีเดี่ยงเงิบเลย อืม ปลากำลังอั่นพู้นน่ะกำลังบ่อนพี่น้องปลาก็ดาย
หืม เข้าบ่ เดี๋ยวอุ้ยปลากระแยงเห็นบ่คันมันแก้วได้ปลากระแยงพี่น้อง ได้ปลากระแยงตัวหนึ่ง ปลากลมเกี้ยงสองตัวแม่นกลมเกี้ยงบ่ล่ะ ตัวน้อยแล้วก็จะเหลียวบ่เห็น ปลากระแยงตัวหนึ่งนั่นเห็นบ่ <laughs> คือระวังเด้อ
อือๆๆ
นั่น โอเคโอ้ยพี่น้องมืดแล้ว ปลากำลังเข้าแต่ว่ามืดแล้วพี่น้อง
ใช่แล้วเด้ คน
ปลากำลังเข้าแหมโอ้ยเฮ็ดจั่งใดน้อ
คนกำลังสิเวียน
อุ้ยคือมืดแท้ <laughs>
อุ๊ยบัดนี้แก่บัดนี้แก่
แก้วก็สร้างแล้วมันมืดแล้วมันสิยกได้ส่ำใดพี่น้องสิเห็นนำบ่เป็นหยัง เอาคือมืดไวมืดว่ามืด มืดเร็วอีหลีวืบวับไปเลย
ปลากำลังลงพี่น้องปลากำลังลงหนอง เอาแม่นหยัง
นี่เด้
นี่เด้
ปลาหยังปลาแยงอีกแล้ว
ปลาหยังปลากะแยงน้อย
ได้ปลากระแยงอีกแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวเห็นบ่บุ น้อยหลาย อืม
ปลากระแยง โอ้ยพี่น้องมันมืดแต่ว่าปลาผัดเขาอยู่สุบาท
น้อยกว่านิ้วก้อย
โอ้ย ปลาเข้าสุบาท เอาผมก็สิเบิ่งไปนำคันมันบ่ไหวอีหลีก็สิ นั่นจังพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้มันก็พอได้อยู่ ก็พอเหลียวเห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
เราไป
เอาลอง
น้ำมันท่วมแล้วเนาะ นายสบาคือสิหลายแม่นบ่
ลายอยู่แล้วไปเข็งก็ไปกี่เดือดทางนั้น ยกดูทางนั้นนะ ห้องเข้มหน่อยตอนเกิด
ห้องเข้มน้อยพี่น้องห้องเข้มน้อย
เด้มันหยังอันมันหยังอัน
นั่นเด้นั่นเด้ นั่นเด้นั่นเด้
อู้ยตัวบักใหญ่เลยปลาหยังอัน
ปลาคุยล่าม
เอาพี่น้องได้ปลาคุยล่ามรอบแถวๆนี้
ปลาคุยล่าม
มันมืดมืดอะไรก็ต้องซูมไกลๆ
อู้
มันหยังมันหลุด
คนสิลงหนอง
ปลาคุยล่ามถ้าบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง
อืม
อุ้ยโอเคเลยพี่น้อง
เห็นบ่ล่ะ
เห็น มืดๆก็ต้องซูมๆจังซี่ล่ะพี่น้อง อุ้ยมืดคักแท้เด้เดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปในกล้องบ่เห็นเลยเด้ อาจารย์ได้อีกจักบาท2บาทอยู่ดอกเด้อพี่น้องเอ้า
อีก2 บาทพอ
ลุ้นไปนำกัน
จั่งไปเพิ่มแสงในวิดีโอนะเฮ็ดเอาเองตัวนี้ มันเพิ่มแสงได้เดะ
เข้าบ่ เดี๋ยวอุ้ย
อุ๊ย
ปื๊ดเข้าบักหลายเลยอุ้ยค่ำๆคือเป็นจั่งซี้ พี่น้องเลยสิเห็นกันบ่นี่ อู้ได้อีกบาทหนึ่งอยู่ดอกเด้อนี่เอาพี่น้อง4ตัวพุ่น ปลากลมเกลี้ยงเบิดเลยนั่น ได้4ตัว โอ้ยพี่น้องแต่ว่าติดตรงที่ว่านี่แหละมันมืดเอาอีกบาทหนึ่งพี่น้องได้อยู่ดอก ก็สิได้ลาพี่น้องซะปลาเข้าดีคักซะ ปาดมืดบักคัก เอายกสิได้ลาพี่น้อง มันมืด
โอ้ตาย
ก็สิลาอย่างสวยงามซะเนาะ นั่นอีหลีปลากระแยง <laughs> 2ตัวพุ่น ปลากระแยง2ตัวตัวน้อยหลุดเหลือตัวหนึ่ง ปลากระแยง
เห็นบ่ล่ะ
จักแล้วเห็นบ่เห็น
มืดคืออยู่พี่น้องเว้ย
โอเคเอาพี่น้องโอ้พอแต่ว่าเขาดีเป็นตาหน่ายพี่น้องเอาโอเคลาพี่น้องกันได้อบัดนี้ ครับพี่น้องโอ้ยก็ขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะคนที่เบิ่งจนจบ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วครับผม คลิปนี้ก็ได้อยู่ครับแต่ว่าพากันมาค่ำ เดี๋ยวถ้ามีเวลาสิมาเร็วกว่านี้อยู่พี่น้อง แต่ว่าก็สิพากันยกต่ออยู่เด้ ปลาเข้าอยู่ ค่ำแต่ว่าปลาก็ยังแล่นอยู่แต่ว่าพี่ย่านพี่น้องบ่เห็นกันสิถ่ายต่อก็ได้พี่น้อง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับ คุณทีมงานก็ยังยกอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันมืดคักแล้ว เข้าบ่ก็ยังเข้าอยู่พี่น้อง โอ้ยเสียดายเด้พี่น้องบ่ได้เบิ่งนำกันเอาพี่น้อง